รายการเด็กปั้นปั่นป่วนกวนประสาท นี่หรือคือนราธิวาสลมเย็นประหลาดด้วยป่าเขาลำเนาไพร
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกชันตะเถนครับสวัสดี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 ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมมีไก่ย่างด้วย เมื่อกี้เจอนกเงือกด้วย
มันมีด้วยเหรอ
มีนกเงือกอ่ะ ตอนนี้เราก็กินไก่กันอยู่
นี่คืออะไรวันนี้มาทำอะไรครับคุณท็อป
เมื่อ ที่น้ำตกชันตะเถน
เตรียมตรงนี้มาซ้อมก่อนจะไปทริปใหญ่ ไอ้ทริปลำคองูนี่ไม่ใช่คุณใช่ไหมที่ไปทำอะไรเจ้าที่เนี่ยไม่ใช่คุณใช่ไหม
อ๋อไม่ได้
คุณไม่ได้โทรหาเขาใช่ไหม
เฮ้ยเรามาซ้อมก่อนไปเหรอ
ไป
ก่อนไปอะไรวะ
ภูสอยดาว
ไม่ ก่อนไปหมู่เกาะสุรินทร์
หมู่เกาะสุรินทร์หมู่เกาะสุรินทร์ต้องถามคนนี้ วันนี้หมู่เกาะสุรินทร์เนี่ย
ไม่ได้ไป ไปดำน้ำที่
เอาไปดำไม่ใช่เหรอ
เฉยๆใช่
นี่หรือคือนราธิวาส ลมเย็นประหลาดด้วยป่าเขาลำเนาไพร
พูดบ่อยเนี่ยแสดงว่ามีเด็กอยู่นราธิวาส
กินอะไรวะช้า
ใช่ไหมมีเด็กเก่าอยู่นราธิวาส
พี่ผมขอเช็ดมือ
แล้วก็ทิ้งภาระไอเนี่ย
แล้วแฟนคุณไปไหนแล้ว
อะไรเนี่ย
เพิ่งดื่ม
สวัสดีครับมาจากไหนครับเนี่ย
อะไรครับ
มาจากไหน
คุณไม่ใครวะ
นี่ครับทุกคนออกเดินทางแล้วครับผม มากับ
เด็กปั้นปั่นป่วนกวนประสาทครับ รายการเด็กปั้นปั่นป่วนกวนประสาทประสาทจะแตก
ชื่อช่องอะไรนะ
เด็กปั้นปั่นป่วนกวนประสาท
ลุยน้ำครับลุยน้ำ โอ้น้ำเย็น เนี่ยไปเลยครับ อันนี้เราอยู่ที่ขุนน้ำนางนอนครับ
รองเท้าแม่งไม่เกาะเลยว่ะ
ไปเลยครับไปเลยครับ
จอดจะนั่งตรงนี้แล้วอ่ะ
นี่ครับผมน้ำป้ายน้ำตกชันตะเถนครับ ชั้นที่หนึ่งนี่เป็นชั้นที่หนึ่งนะครับ
โอ้ย
ไปเลยครับ
แกกูดื้อกันเนี่ย
เราเดินไปกันยาวๆเลยครับผม ลากไม้ใหญ่มากครับลากไม้ใหญ่มากโอ้ย นักวิ่งเทรลมาหลบหน่อย นี่ครับเราเดินมาสักแป๊บหนึ่งก็มาอยู่ชั้นที่2แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นที่2นะครับเราสามารถเดินลงไปได้ครับ เราจะไปชั้นสุดท้ายครับผมต้องไปดูกันครับ โอ้ทุกคนตรงนี้สวยครับ ตรงก็จะเห็นน้ำตกนิดนึงนะ ต้นไม้สูงมากครับ เมื่อเช้าเราก็เจอนกเงือกนะครับแต่ว่า เจอตรงที่ทางเดินเข้า แบบนี้ทั้งทางนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตก ทางค่อนข้างที่จะลื่นแล้วก็ชุ่มชื้นนะครับแต่รู้สึกว่าอากาศดีมากครับผม นี่เราอยู่ชั้นที่3แล้วทุกคน ชั้นที่3แล้วนะครับ เราต้องไปต่อเพราะว่าเราจะไปชั้นสุดท้ายนะครับ เหงื่อเราก็ออกเยอะมากนะครับ อากาศมันก็ดีแต่ว่ามันอบๆโอ้โหนี่ครับตรงนี้ น้ำตกใหญ่นะครับนี่ครับน้ำตกชั้นที่3นะครับแต่ว่าป้ายจะหักไป ไปดูต่อครับผม เนี่ยทุกคนเราอยู่ที่ชั้นที่3แล้วนะครับ
ตรงนี้
ก็คือตรงนี้
ใครจะไปต่อก็แล้วแต่
สามารถนั่งเล่นได้นะครับตรงนี้มีท่อแตกครับมีไอ้น้ำด้วยนี่เราก็จะอาจจะปักหลักกันอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าถ้าไปต่อนี่คือต้องเดินทางน้ำตกแล้วโอ้ น้ำนี่น่าจะเย็นมากอ่ะ เนี่ยทุกคนเราก็ นั่งปักหลักกันตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นที่ชั้น3นะครับ เดินไปอีกก็คือต้อง เดินไปทางน้ำตกแล้วนะครับจะไม่ได้เดินทางแบบนี้แล้วเพราะว่าไม่มีทางแล้วต้องเดินทางน้ำตกไปยาวเลยนะครับ แล้วทุกคนเราจะไป ชั้นต่อไปแล้วครับ ซึ่งก็ทางอาจจะเป็นแบบนี้เราต้องไปให้ได้ครับ อาจจะไปยากด้วยครับทุกคน แต่เราชอบมากครับแบบนี้ ดูนะครับ ครับเราไปช่องแคบด้วยครับ น้ำตกด้วย สมาชิกผู้ร่วมทางครับ ไปชั้นข้างบนนะครับผม โอ้โอ้โอ้ โอ้ โหดูทางครับยากมากเลย ต้องไปทางนี้ครับ เฮ้ยรอดแล้ว อ่ะไปต่อครับผม มีละอองน้ำครับทุกคน ละอองน้ำจากท่อ ทางค่อนข้างเริ่มจะโหดแล้ว
มันจะยาก
โอ้ดูสิสุดยอดเลย ทางลำบากมาก
นี่
เนี่ยพ่ออ่าวของเราก็เดินชิวๆ โอ้สวยมากครับทุกคน ธรรมชาติสุดๆเลย
อะไรกันแถวนี้
นั่นดิทางดีๆมีไม่เดิน เจอปู
ปู
เจอปูครับ คนเจอปูด้วย
ปูอะไรวะ
ไม่รู้ปู
นี่ปูอะไรวะ
แล้วก็เดินอยู่ในน้ำแล้วทุกคน ดูครับดูทางโหสุดยอดเลยอะ ที่ชลบุรีบ้านเรามีแบบนี้ด้วยนะ
หินลอยเยอะ
โอ้ว้าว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  เฮ้ยเดี๋ยวก็ถึงแล้วเนี่ย ชั้นนี้ที่ผมมาเล่นกันนะเมื่อปีก่อน
มาไม่ถึงนี่
ถึง จริงเหรอ
ไม่ถึง
ยังเลย
ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วเนี่ย
เหรอ
ใช่ถึงแล้ว
จำไม่ได้วะ ถึงแล้วเหรอ เฮ้ยเราจะถึงแล้วครับทุกคน นู่นอันนั้นคือชั้น สุดแล้วนะตรงนั้นคือสุดแล้วครับทางก็แบบนี้นะทางนะครับที่เราขึ้นมาค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ โอ้ถึงแล้วทุกคนชั้นสุดท้าย นี่ฮะสุดชั้นสุดท้ายครับ ไปต่อไม่ได้แล้วครับ เย้ถึงแล้วครับทุกคน ถึงแล้ววู้ฮู้
ปีนขึ้นไปดิ
ไปต่อไม่ได้แล้ว
ปีนไปได้
ข้างบนน่าจะเป็นบ่อใหญ่ไหม
ลองปีนไปดูดิครับ
บ้า
เอาปีนไปได้
เนี่ยทุกคนเราจะว่ายน้ำกันครับ นี่หน้าลงไปว่ายแล้ว เดี๋ยวพี่มินก็จะโดดนะครับ ทุกคนเราก็ลงมาว่ายน้ำแล้ว อันนี้คือชั้น สุดท้าย
ใช่ยิ่งกว่าสี่
ฮะ ผมต้องโดดไหม
โดดก็ได้ต้องเอาตรงนี้เดียว
เอาอยู่นู้นดีกว่า น้ำเย็นมากกระโดดแล้วนะกระโดดไหมหรือว่าตรงนี้เหรอ โดดแล้วล่ะต้องว่าเหรอ
ตรงนี้ที่เห็น
นู่นนะ โอเค1 2 3สดชื่นมาก ทุกคนมีสมาธิก็เพิ่มเติม โอ้โหทุกคนดูสวยมาก หันหน้าไม่ได้วะ หันหน้าแล้วจะล่วงแน่ เอาเว้ย โอ้ เอาเลยโดนเลย
1 2 3
เอาเลย โดนเลย ได้มา ขากลับก็ยังสวยเหมือนเดิมครับทาง ดูฮะ สวยมาก อากาศดีไม่มีแดดเลยอะแต่เหมือนฝนจะตกนะ แต่ก็ยังไม่ตกนะครับ อากาศดีมาก โอเคครับไปกันต่อครับผม ตรงนี้มีลำธารเล็กๆด้วยครับ นี่ นะสุดยอดสวยมาก ถึงแล้วทุกคน สมาชิกของเรา เป็นไงบ้างครับไปโดดน้ำมา
โอ้โห
คือ
ไม่ต้องพูด
<laughs> เป็นไงบ้างครับ
ไปดี
ไปดี
กี่รอบปะล่ะ
คนนี้เป็นไงบ้างครับ
เมาครับ
<laughs> โอ้โห ต้องเซ็นเซอร์ไว้
มาแล้ว
นี่มาแล้ว สมาชิกของเราเพิ่มเติม นี่ครับทุกคนเรากำลังจะกลับกันครับนี่แล้วก็นี่ครับสัมภาระเต็มหลังเลยนะ ไง กำลังเดินทางกลับกันแล้วครับ จะเดินไปสักพักหนึ่งเหมือนที่เรามานะครับ ไปดูกันยาวๆครับผม
เนี่ยมึงแบบไม่ได้ใช้มือเลยนะเนี่ย
โอ้ยเจออนุสาวรีย์ด้วยทุกคน ลงมาชั้นล่างสุดแล้วครับ นี่ครับโอ้โหทางเดิน โคตรเท่ เมื่อเช้ามาน้ำยังไม่เยอะขนาดนี้นะเขาน่าจะแบบว่า ปล่อยน้ำหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ ดูครับ น้ำเย็นมาก เอ้ยออกมาเรียบร้อยแล้ว
เอากล้องด้วย สำเร็จ
ออกมาแล้วครับโอ้โหฝนลงไม่พอดีเลยอ่ะ ฝนลงไม่ด้วยทุกคน นี่อ่ะน้ำตกชันตะเถน นี่ห้องน้ำเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับมีควันด้วยตรงนี้เราจะไปเปลี่ยนชุดกันครับ
พวกชาตินรกไอสัตว์ชิบหายมีควยทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
เนี่ยทุกคนเราก็เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะครับ กำลัง เดินกลับครับ หนทางยาวไกล เจอกันข้างบนครับแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึงแล้ว
เกาะแล้วเกาะอีกชาติหนึ่ง
เราจะได้ปั่นกัน
ไม่มีใครชวนปั่นเลย
เราจะได้ปั่นกันนะปีละครั้ง ก็พี่ปั่นมานั่นแหละ
เพราะปกติคนอื่นไม่ออก
ชวนใครก็ ชวนแขกก็ไม่ไป
ทำไปบอกว่าโอ๊ยปั่นคนเดียวจริงๆเพื่อนไม่ตื่นไปด้วย มึงอัดวิดีโอไอ้
เอ้ถึงแล้วทุกคนนี่ออกแล้วออกแล้ว ออกแล้ว กลับบ้านครับ
ยูทูบเบอร์ไม่ดู
ขอบคุณทุกคนที่ ติดตามดูจนจบนะครับไปดูทริปหน้าว่าจะไปเที่ยวไหนบ๊ายบาย